ที่ฟ้าร้องต้องแตกไกล ฝนหล่นจากไหน ทำไมฟ้า ดูมืดมิด ฝนหล่นจากฟ้า ฟ้าผ่า ดังตกใจ ฝนหยุดทีไร กบร้องดีใจ ดังออกออก ฝนหล่นจากฟ้า เสียงฟ้าร้องต้องแตกไกล ฝนหล่นจากไหน ทำไมฟ้า ดูมืดมิด ฝนหล่นจากฟ้า ฟ้าผ่า ดังตกใจ ฝนหยุดทีไร กบร้องดีใจ ดังออกออก
เนย เนย เนยทางนี้
ฝนหล่นจากฟ้า ฟ้าร้องต้องแตกไกล ฝนหล่นจากไหน ทำไมฟ้า ดูมืดมิด ฝนหล่นจากฟ้า ฟ้าผ่า ดังตกใจ ฝนหยุดทีไร กบร้องดีใจ ดังออกออก ฝนหล่นจากฟ้า เสียงฟ้าร้องต้องแตกไกล ฝนหล่นจากไหน ทำไมฟ้า ดูมืดมิด ฝนหล่นจากฟ้า ฟ้าผ่า ดังตกใจ ฝนหยุดทีไร กบร้องดีใจ ดังออกออก
ขอเชิญคุณจิราภารัตนพันธ์นะคะ เป็นผู้มอบของรางวัลให้กับนักเรียนชั้นป หนึ่ง ค่ะ หนึ่งชิ้นนะคะ ส่วนที่เหลือนักเรียนมารับได้ที่ ของขวัญตรงนี้นะคะ นักเรียนมารับได้ที่ข้างล่างนะคะประเดี๋ยว ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะ เดินลงมาเลยค่ะ เป็นแถวนะลูกปสองเตรียมตัวนะคะ